เครื่องตัวนี้ใช้ง่ายมากๆครับ ก็คือถ้าไฟที่คือตัดไปแล้วนะครับ แก้เข้า อันนี้กดปิด แทนด้วยมาร์กริว ทำงานง่ายครับตัวนี้ นั่นคือหลังจากที่ได้คัดเสร็จแล้ว นั่นคือเราตัดสติ๊กเกอร์นะเราปริ้นจากเครื่องพิมพ์โรตารี่หรือที่เราตัดสติ๊กเกอร์ซอยเป็น A สาม มาได้ครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นไงอ่า สวยงามครับ อ่าหลังจากเราได้คัดเสร็จนะ เราก็โรเตรียมตัวเลย ติดขวาน้ำขวา เอ่ออะไรก็ได้ครับติดกล่องติดอะไรแบบนี้เลยครับสวยงามครับ